สวัสดีค่ะ เซลล์ตั๊กนะคะ Deepal เลียบด่วนรามอินทรานะคะ เส้นประดิษฐ์มโนธรรมนะคะ วันนี้เซลล์ตั๊กนะคะจะพามาชมนะคะ โหมดหน้าจอนะคะของการนะคะ ปรับโหมดสถานการณ์นะคะ กรณีเราไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเราขับรถแบบเดินทางไกลนะคะ ลดความเมื่อยล้านะคะ เราสามารถใช้โหมดงีบหลับได้เลยนะคะ เพียงแค่นะคะคุณลูกค้านะคะ กดมาที่โหมดสถานการณ์นะคะ ตรงหน้าจอของเรา นะคะ จอของเรานะคะจะมีโหมดให้เลือกนะคะ ว่าเราอยากใช้โหมดไหนโหมดแคมปิ้งนะคะ หรือจะเป็นโหมดดูดบุหรี่โหมดงีบหลับนะคะ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เราเอาไว้ใช้เวลาเราแบบ อยากพักสายตาหรือแบบอยากพักเป็นเวลาที่แบบเราต้องการสามารถตั้ง ปลุกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเซลล์ตักจะพามาชมกันค่ะ กดเข้าไปที่โหมดงีบหลับนะคะ แล้วเราก็กดเปิดนี่สามารถตั้งเวลาปลุกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ตั้งปลุกเป็นอีก1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราสามารถเลือกระดับเสียงหรือ wallpaper ได้ด้วย เอาเป็นเสียงนกนะคะ โอเค มาเรามางีบหลับกัน โอเคค่ะ พอเวลาเราถึงเวลาตั้งปลุกแล้วนะคะ หน้าจอนี้นะคะ จะทำการปลุกให้เราตื่นขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้เรามีพลังในการขับรถเดินทางต่อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ